พระองค์นี้นะครับเป็นพระที่ผมเพิ่งเช่ามาได้นะครับและได้รับพระมาเมื่อวานนะครับก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตกลมนะครับ ซึ่งเป็นพระที่รับมาในสภาพสวยเดิมนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายแล้วก็ มีเอกลักษณ์ที่ยืนยันว่าเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเลย พระองค์นี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นชุดที่อาจารย์เชื้อสร้างขึ้นมาและก็ได้แจกให้วัดต่างๆไปร่วมทำบุญนะครับ ซึ่งวัดพระองค์นี้น่าจะไปออกที่วัดดงเสือเหลืองนะครับ จะสังเกตว่าที่ใต้ฐานพระนะครับ จะมีโค้ดตอกวสดนะครับ มีเพื่อนๆหลายท่านบอกว่าพระองค์นี้ที่สร้างวัดชงเสือเหลืองนะแต่จริงๆนะครับเป็นพระที่สร้างวัดคงคารามนะครับ และก็ไม่ได้เป็นการยัดวัดด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆผ่านพระมาพอสมควรนะครับสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ก็สามารถพิจารณาได้ไม่ยากนะครับพระองค์นี้คือหลวงพ่อเงินปืนแตกแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเศียรโตกลมองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระสภาพเก็บนะครับ เห็นไหมครับเป็นพระอีกองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากๆพิมพ์มีความคมชัดมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ การพิจารณาพิมพ์พระนะครับลักษณะพิมพ์พระองค์นี้คือหน้าพระกลมนะครับ ก็คือเป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตกลมนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดที่ใต้ฐานถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆ เขาจะแต่งโดยรอบเลยนะคมมากๆเลย ริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรเนี่ยต้องเรียงกัน3เส้นเส้นที่3เนี่ยเห็นไหมครับ ขนาดจะเท่ากันทั้งเส้นเลยนะครับแบบนี้ครับพิมพ์นิยมเศียรโตกลมนะครับ ลักษณะพิมพ์นิยมเศียรโตกลมเนี่ยพิมพ์พระจะใกล้เคียงกับพิมพ์นิยมเศียรโตต้อนะครับ แต่องค์พระนี่จะมีลักษณะยืดมากกว่าดูแบบชะลูดมากกว่านะครับเนี่ยครับพิมพ์นิยมเศียรโตกลมนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเศียรโตกลมที่ไปออกวัดดงเสือเหลืองนะครับ เป็นชุดที่อาจารย์เชื้อแจกให้ไปทำบุญนะครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ